นี่อยู่ทางขึ้นตลาดพี่ยาเพื่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่น้องแตงน้องแตง วันนี้ไม่แต่งชุดพิเศษอะไรเลยเหรอ
ไม่พิเศษค่ะเพราะว่าหนูแค่เดินออกจากบ้านหนูก็พิเศษแล้ว
อ๋อ โอเคเข้าใจ นี่เพื่อนเป็นน้ำชงนะมีน้ำพีชน้ำชา มะลิใบเตยตะไคร้มีหลายอย่างเพื่อนส้มจี๊ดก็มีพัน เป็นน้ำชงเป็นใส่ถุงนะเนี่ยพี่ยามาขายนะ เป็นซองละ100ชงได้5 ลิตรเพื่อน ผสมแค่น้ำกรองเฉย แล้วมาทำขายเป็นตักขายก็ได้หรืออะไรก็ได้
ขวดเท่าไหร่คะ 10 บาทนะคะ น้ำที่ว่าพี่ยาช่วยโปรโมทนะคะ
เนี่ยเพื่อน นะผสมน้ำผสมมา5 ลิตรเพื่อนเนี่ย เป็นเมนูใหม่ของพี่ยาเขาเนี่ยน้ำชง นี่บรรยากาศทั่วไปเพื่อนตอนเช้านี่ยังไม่9 โมงนะคึกคักมากเลยเนี่ย ตรงนู้นเป็นข้าวแกงปักใต้พี่ยาเปิดใหม่ แล้วก็มานี่เลย น้ำลำไยจัดน้ำลำไย น้ำลำไย20เพื่อน น้ำลำไย20นี่น้ำลำไย20จากเจมสัมปทานมาเรียบร้อยเพื่อน พี่ยาทำไม่ไหวนะ ช่องนี้เป็นช่องที่ลมเย็นที่สุดเลย นี่ มีเบเกอรี่20เบเกอรี่20เพื่อน
20 บาทเลยครับ
นี่เบเกอรี่20นะ
ครับ ไปก่อนได้เลยจ้า
มาก่อนได้ก่อนเลย
ครับ
องุ่นไซมัสคัสเพื่อน180 บาท
ไซมัสครับ
นี่ฮะ180 บาทเพื่อน
นี่แบบครึ่งโลแล้ว
อ๋อครึ่งโลก็มีสองไซส์
ไซส์ครับพี่
มีอันนี้
อันนี้ไซส์1โล
1โล
อันนี้ครึ่งโลครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ครึ่งโล90 บาท1โล180 บาทครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับมาทำกันได้นะครับ
มาเลยครับแต่พี่ยาคนลุมเพื่อน เกี๊ยวหมูเด้งเกี๊ยวหมูเด้งเพื่อนขายดีแต่เช้าเลย ขายดีแต่เช้านี้ ขายดีแต่เช้าเลย
แต่เช้าเลยพี่วันนี้เยอะแต่เช้าเลยครับผม
ของเยอะคนเยอะเพื่อน
ครับวันนี้หน้าแน่นๆเลยพี่ช่วงนี้
ๆตอนนี้มีกี่หน้าเนี่ย
ตอนนี้เพิ่มมาอีกหน้าหนึ่งเป็น อะไรนะฮอทดอกลมควัน
ฮอทดอกลมควันเนี่ย
เพิ่มมาอีกหน้าหนึ่งอร่อยมากตอนนี้
เป็นฮอทดอกลมควันเพื่อน
อร่อยมาก
มีเบคอนหมูเด้งเบคอน เข็มทอง ปลาเส้นมหาชัย ปูอาด กุ้งแล้วก็หมูล้วนเพื่อนโอ้เนี่ย นี่นะ จะให้ราดเลยหรือแยกที่เขาทำให้หมดเลยนะแยกก็ได้ราดก็ได้นะเนี่ยดูต่างเจียม
กินทานเลย
ใส่แก้วกินในนี้เลยก็ได้เพื่อนแล้วแต่เลย เลือกกันได้เลย
ตักให้ดูเลยครับ